ชุดนี้เป็นสร้อยคอทอง2สลึงสายเบนซ์ลายโอ่งต่างๆนะเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยก็จะมีโอ่งทั้งแบบโอ่งไม่ลงยาและแบบโอ่งลงยาแบบต่างๆนะคะเรามาไล่กันดูนะแบบโอ่งเงาเล็กแบบรุ่นนี้นะคะ ก็น่ารักดีค่ะแล้วก็จะมีอันนี้โอ่งเงาใหญ่แต่ก็ใหญ่กว่ากันเล็กน้อยค่ะอันนี้เป็นโอ่งฉลุนะโอ่งฉลุใส่แล้วน่ารักกิ๊บกิ๊บเก๋ๆสำหรับลงยันมีแบบโอ่งแดงโอ่งน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีโอ่งชมพูนะเป็นลายไทยมีโอ่งดอกไม้ด้วยแล้วก็จะเป็นโอ่งรุ่นนี้ค่ะอันนี้ก็น่ารักมากเป็นโอ่งแดงขาวนะชุดแล้วก็มีโอ่งเขียวแบบนี้ค่ะลายไทยโอ่งเขียวนะ สำหรับใครที่ชอบสร้อยคอทองที่สายแน่นๆนะคะแล้วก็ใส่แล้วทนๆนะคะ รายละเอียดละเอียด เลือกชุดนี้ได้เลยค่ะมีความยาวตั้งแต่17 นิ้ว 18 นิ้ว 19 นิ้วและ 20 นิ้วนะคะ และถ้ามีลายรุ่นอื่นเจ๊จะมาแนะนำอีกนะบ๊ายบาย อันนี้เรามาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นแบบโอ่งเงาเล็กค่ะยาว 18 นิ้วไม้บรรทัดค่ะใส่แล้วอยู่ระดับนี้เลย อยู่ระดับนี้นะ เห็นไหมคะถ้าเป็นลายสายนี้เนี่ยก็จะเป็นงานละเอียดและเป็นงานที่แน่นกึ่งตันค่ะนอนอาบน้ำไม่มีการบุบเลยนะ 18 นิ้วไม้บรรทัดนะคะสำหรับความยาวระดับนี้ และรุ่นนี้เป็นโอ่งชมพูเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสายเป็นเหมือนกันค่ะ งานของเขาก็จะละเอียดใส่แล้วจะเป็นแบบ นี้เลยแบบนี้นะคะ ยาว 18 นิ้วไม้บรรทัดค่ะ เวลาลงยาละแบบนี้นะคะก็คือว่าลงยานิดหน่อยพอกิ๊บกิ๊บเก๋ๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูลายรุ่นต่อไปกันค่ะ เส้นนี้เป็นโอ่งหัวใจแดงขาวนะคะยาว 18 นิ้วไม้บรรทัดเหมือนกันค่ะก็น่ารักน่ารักนะคะเป็นการลงยาเล็กๆน้อยๆความยาว 18 นิ้วไม้บรรทัดเวลาใส่แล้วอยู่ระดับนี้เลย แบบนี้นะคะ เมื่อเราจับใส่เนี่ยเราจับให้สายมันตรงนะคะ ก็จะมีความคงทนและใส่แล้วดูสวยงามด้วย อีกรุ่นหนึ่งที่จะขอแนะนำนะคะเป็นโอ่งดอกไม้ขาวค่ะ น่ารักมากยาว 18 นิ้วไม้บรรทัดนะคะสวมใส่แล้วอยู่ระดับนี้นะคะ ถ้าใส่จี้ก็สวยพอดีพอดีเลยสำหรับความยาวแบบนี้นะคะ 18 นิ้วไม้บรรทัดค่ะความยาวไซส์กลาง งานละเอียดแบบนี้นะจ๊ะ เส้นนี้ของหมดแล้วแล้วเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็นงานลายไทยโอ่งเขียวค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในโอ่งเป็นลายไทยนะ น่ารักมากๆ ความยาว 18 นิ้วมันบรรทัดค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ แบบว่าถูกโฉลกกับสีเขียวต้องเป็นเส้นนี้เลย อันนี้นะคะ จะให้ดูเส้นชัดๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูลายรุ่นอื่นกันต่อค่ะ ใครที่ชอบไซส์ยาวขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ มีเขียวแล้วก็ต้องมีโอ่งแดงลายไทยค่ะ แบบนี้ยาว 20 นิ้วไม้บรรทัดค่ะ ระดับความยาวนั้นอยู่แบบกลางๆค่ะ ใส่จี้ก็ได้ไม่ใส่จี้ก็ได้ จะถูกจะแพงต้องเอาแดงไว้ก่อนนะจ๊ะ ตามรุ่นนี้เลย มีเขียวมีแดงแล้วก็ต้องมีน้ำเงินค่ะ เส้นนี้สายเบนซ์สร้อยคอทอง2สลึงโอ่งน้ำเงินสำหรับเส้นนี้ยาว 19 นิ้วไม้บรรทัดนะคะ มียาว 19 แล้วมี 20 นิ้วค่ะ แต่ความยาวไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ระดับนี้นะคะ สำหรับใครชอบ สีน้ำเงิน ก็ขอเลือกรุ่นนี้ให้เลยละกันค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ เส้นนี้เข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ หมดแล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะ เป็นสายเบนซ์โอ่งฉลุนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ ไม่ชอบแบบลงยาแต่ชอบความกิ๊บกิ๊บเก๋ๆของโอ่งฉลุนะคะ จะเป็นโอ่งลายดอกไม้ด้วย ใส่แล้วก็จะเรียบๆ สำหรับเส้นนี้ยาว 20 นิ้วไม้บรรทัดนะคะ จะอยู่ไซส์กลางๆค่ะ ใส่แล้วก็กิ๊บเก๋แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ชอบการลงยาเป็นงานฉลุแทนได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีลายทองรุ่นใหม่ๆนะคะ เจ๊จะมารีวิวให้ดูอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการรีวิวสร้อยคอทอง2สลึงนะคะ สายเบนซ์ลายโอ่งต่างๆ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ